สุญญตาธรรมแปลว่าความว่างจากความยึดติดถือมั่นว่ามีตัวตนของตนชีวิตเกิดจากองค์ประกอบที่มากมายหลายหลากตัวแก่นที่เรียกว่าชีวิตแท้ๆนั้นไม่มีมีแต่เพียงองค์ประกอบฝ่ายรูปธรรมและฝ่ายนามธรรมเท่านั้นที่มารวมเข้าด้วยกันเพียงชั่วคราวสภาวะเดิมแท้ของชีวิตคือความว่างแต่มนุษย์ส่วนใหญ่กลับเข้าใจผิดไปว่ามีตัวตนซ้อนอยู่ในความว่างนั้นเมื่อเข้าใจผิดก็จึงยึดติดถือมั่นเจ้าความยึดติดถือมั่นในวาทะว่ามีตัวตนนี้เองเป็นเหตุให้มนุษย์ต้องการสิ่งต่างๆมากมายเพิ่มขึ้นเกินความจำเป็นพระพุทธองค์ทรงเห็นว่าความยึดติดถือมั่นว่ามีตัวตนและของตนนี้เป็นสาเหตุหนึ่งของความทุกข์จึงทรงสอนให้ชาวโลกมองให้ทะลุความจริงว่าจงมองโลกให้เห็นเป็นเพียงความว่างผู้ที่เข้าใจเรื่องความว่างจึงไม่ต้องกระทบกระทั่งกับใครเพราะในเมื่อตัวของตัวก็ไม่มีความโกรธจะมีได้อย่างไรในเมื่อความโกรธไม่มีสงครามก็ไม่มีนี่คือผลดีของความว่างคมธรรมประจำวันนี้ก็คือจิตที่มีแต่ความว่างย่อมไม่สร้างความโกรธา